เอาละครับกลับสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับ Big Win Slot กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้มาเล่นกับเกมนี้ <coughs> Fortune Mouse นะฮะหนูผีของเรา มีทุนมา 50K นะ 50K หนักๆเลย คือเกมหนูอะเอามาน้อยไม่ได้ แม่งเอามาน้อยแล้วแม่งแบบ ไม่ไหวว่ะคุณผู้ชม มา พี่หนูของเรา วันนี้จะจัดให้ไหมลุย เหมือนเดิมนะ รับชมเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ มาดูว่ามันจะโดดให้เราไหมหนูผี หนูผีที่รัก เกมนี้ถ้าโดดมาก็ ต้องจ่ายเป็นตัวเพลงนะ ซึ่งตัวเพลงก็น่าจะเป็นพวกซองพวกอะไรแต่โดดไปละ เนี่ยดูง่ายๆเลยว่าหนูโดดไม่โดดก็คือจอแม่งจะถอยหลังลึกลงไปเว้ยคุณผู้ชม ถ้ามันไม่ถอยลึกอะมันจะโอ้โห อุ้ย เดี๋ยว วายเป็นตัวแพงสุดแล้วมันจ่าย รายจ่ายมัน2รายการจ่าย มีถึง 100K หรือเปล่า ถึงหรือเปล่า 100K ปึ๊บโอ้โหนึกว่าถึง 100K คุณผู้ชม เนี่ยมันมี2รายที่มันเป็นวาย รายเนี่ยเท่าไหร่ 30,000 โอ้โหรายละ 30,000 ปรับเบ็ดเลยฮะ เบ็ดพันฮะ โหวายจ่ายรายละ 30,000 เลยเหรอ เพราะว่าเกมเนี้ยวายคือตัวที่แพงที่สุดนะ รองลงมาจะเป็นตัวจีนนะ เฮ้ย เฮ้ย ขออภัยด้วยนะครับผม ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะ อาการไม่ค่อยดีนะผม โอ้โหเบ็ดพันเงียบเลย พอเบ็ดพันเงียบเลย อย่าเงียบดิเพื่อน เฮ้ย โอ้โห ไม่โดด โอ้แต่จ่ายเป็นตัวจีน เคยู 20,000 อ่ะ ยังกลับเข้ามาสู่เกมได้อยู่ ยังมีโอกาสอยู่นะ เบ็ดพันเลยนะ โดดให้หน่อยดิเพื่อน ยังไม่โดดอีก โอ้ตาย โดดให้หน่อยเพื่อน เบ็ดพัน ขอร้องได้ไหม โดดไปให้ฉันสักที ยังอีก ยังอีก โอเคโดดฮะ ว่าไง อุ้ยตัวจีน ตัวจีน โอเค โอเค <coughs> มันต้องแบบนี้ แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ 100K หรือเปล่า เบ็ดพันผมว่าน่าจะถึง 100K ว่ะ เท่าไหร่วะ 100 เท่าจากการเดิมพันนะ ยิบเค ขอเล่นอะไรแบบแผงๆนิดนึง ขอเลย ขอลองดูหน่อย ไม่เคยคิดจะกล้าเล่นเลยนะ แม็กเบ็ดอะ <coughs> นี่เป็นครั้งแรก และอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของผม ที่เราจะกล้าเล่น เหมือนแต่วันนั้นผมจะเอาทุนมาเยอะอะ แต่ 50K นี่ก็เยอะมากนะสำหรับผมเนี่ย โหว้าว ว้าว โอ้ยว้าวไม่พัก ว้าวไม่พักเลย หนู ยังไงเนี่ย โอ้โห โอ้โห สี่หมูสุดท้าย น้องหนูว่าไง น้องหนูว่าไง ไม่โดด เอ้ยโดด เชี่ย โดดเบ็ด 5,000 โอ้ย เป็นเรื่องนะมึง เท่าไหร่อ่ะ โห 300 จบเจ้าฮะ ไม่เล้าหรือแล้ว พอเท่านี้ แค่นี้ก็กำไรแบบกำไรเลยอ่ะ โห นี่ โชคลาภจะอยู่กับผู้กล้าเท่านั้นนะครับ เบ็ด 5,000 แตก โอเค โอเคครับ หากชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกการลงคลิปนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ พอแค่นี้แหละ สวัสดีครับ